ความตายมีกับเราแน่นอน แม้ในขณะซักผ้าตอนนี้ เรื่องตายเป็นเรื่องธรรมดา เราไม่กลัว ตายเมื่อไหร่ ไม่ขอไปอบาย จะขอรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ตายเมื่อไหร่ขอไปพระนิพพาน
เอ๊ ครีมไปไหนนะ อยู่ไหนนะจะใช้ซะหน่อย ตั้ง เห็นครีมเราไหม เอ๊ หาไม่เจอสักที เครียดแล้วนะโว้ย ขอบารมีพระช่วยหาของดีกว่า ขอบารมีพระพุทธเจ้า ช่วยให้ได้รู้ว่าครีมของข้าพเจ้าอยู่ที่ไหนด้วยเทอญ สาธุ
อ้าวถ้าเปิดตัวยุงไปอีกแล้ว บุญใดที่ข้าพเจ้าทำมา ขออุทิศให้กับยุงตัวนี้ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า และขอให้ไปสุคติด้วยเถิด